ครับหลังจากที่เรา ยิงรอบแรกไปแล้วนะครับ เราก็จะมาดูว่า สภาพมันเป็นยังไงนะครับวันนี้จะมาทดสอบอีกรอบหนึ่งนะครับยิง กับผู้ยิงหลายๆท่านนะครับ ว่า สภาพการ recoil เป็นยังไง
รู้แต่แล้วก็ทำยังพี่ ตัวเป็นยังไงครับ เป็นหัว MMJ นะครับ แล้วก็
11 มม. นะฮะ
ลองดึงนะครับ ตอนนี้มันเจ็บมือหมดแล้ว เปลี่ยนเป็นมือขวาครับ
เดอร์เลย เข้าเลยครับเข้าเสียงเล็กครับ
ไฟร้อนเลยรู้สึกไฟมันวิ่งเลย
เสียงดังสนั่น
เสียงดังมากลมคือ ขึ้นผมนะครับ ปืนมั่นคง เหนียวไปเบาๆไม่ต้องเร่ง โอเคหมด ครบ โอเค
อันนี้ท่านจะชอบผมนะ
ครับ
จะยิงฝั่งขวานะครับพี่
ครับ
เอาขวา
สุดยอดไหม ดูอยู่ไหนอะ ข้างบนเข้าด้วย ข้างบน X 12 นาฬิกา ออโตเมติกอย่าไปวางเบาเดี๋ยวลูกเข้าไม่สนิท ไหนเข้าดูไหน ข้างล่างอ่ะกลุ่มล่างใช่ไหม ยิงขวดให้เด้งดูโชว์ก็ได้มันจะมีขวดให้โชว์ ครับไปแล้วครับ เจ๊ผูนะครับแป๊บนึงเราเพื่อนก่อนเจ๊ผูเจ๊ผูเจ๊ผูด้วย
11เหรอ
โอ้เขาเกาะได้เลยเว้ย เขาเกาะอยู่ประมาณ4 นาฬิกา อันนี้7 นาฬิกา โอ้เขายิงดีกว่าเจ้าของอีกแสดงว่าชอบของหนักใช่ไหมชอบของหนักใช่ไหม
ของหนักของหนัก
ชอบของหนักโอเค
แรงแรง
ครับผมขวดเล็ก
โชว์นะครับขวดเล็กมากนะครับ
เปลี่ยนมือเป็นมือซ้าย
มือซ้ายขวดใหญ่นะครับ
นิดเดียวเองครับ
ให้รู้เห็นไหม
มันเที่ยวอ่ะ
มันเที่ยวไหม
ไปได้เลย
โอเคครับชี้ไปนี่คือเอาเลยเนี่ย เป้าขวดเอาอีกขวดนะ เขาก็ เห็นเรายิงขวดนั้นมันไม่โดน นี่มันไงเล่ามันไงเล่า ดูหน้าดูหน้าดูหน้า
ต่อจะลองต่อ
พูดได้ง่าย โอเคครับผม ดึง โอเคอันไหนครับขวดใช่ไหม
กดครับ
โอ้เป็นไงมันจะหยาดมือมาอย่างเดียว
ไอ้รอดไม่ยอมโดนปวดปวดปวด
นี่มาทางนี้ นี่สองขวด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 
ไม่ธรรมดาเหรอ
ไม่ได้ไม่ได้นี่สองขวดนี่
โอ้กระเด็นไปนู่นแล้ว
นี่ขวดนี้ขวดนี้ขวดนี้มันมาอย่างนี้หน่อย
แขนเครือได้เครือ
ธรรมดา
เครือไงด้วยกระเด็นไปนู่นแล้ว
โดนดินนะ
ไม่โดนขวดแล้วมันโดนดินกระเด้งโดน
นะ กดครั้งสไลด์เหมือนเดิมอย่างเงี้ย กดแรงๆปึ๊บ ไปละ เหนียวเหมือนปืนทั่วไปนั่นแหละ ทางไหนเนี่ยตรงกลางเลยเหรอ
เวลาแล้ว
อ๋อทางซ้าย ตรงแขนข้างซ้าย
เม็ด
พี่หมอนเขาจะโชว์จะมาเป่ากระสุนนะพี่
เด็กน้องไม่หนักได้ไง
12 นาฬิกา
ขึ้นบนตกระหว่างคอ เข้าเกือบที่เก่า
เสียง แน่นอนจริงๆมือมันจะเริ่มสั่นแล้วพอตัวหลังมันยิงมาเยอะใช่ไหม
อ๋อ
นะ
เนื้อไม่เอาละ
เล็กเลยว่า ใส่เม็ดเลย
โหเฮ้ย อะไรของเขาเนี่ยพี่มาดูด้วยเขาทำอะไรอ่ะ โอ้เขายิงเหมือนหนังไทยเลยอ่ะโอ้
เขาหาว่าเอาเปรียบไง เขาหาว่าเอาเปรียบเขา
เอาละครับ คลายความสงสัยมีเพื่อนสมาชิกในสนามสงสัยว่าพี่เนตรฟุกหรือเปล่าตะกี้เนี่ย นั่นไง
ไปไหนอ่ะ
เอ้าดิจะไปไหนอ่ะ นะ โอ้ยิงมัน ไปก่อน
เหนือตัวเต่าว่ะ
อ้าวก็ท่านบอกว่าไอ้นี่ไง
อย่างนี้ยังตกลงกันไม่ได้อีก
สามเม็ดแรก
เราถามไปแรก
เนี่ยสามเม็ดแรก
อ่าฮะ
นี่
เขายังคาใจนะเขาไม่ยอมนะ
เอา
ถึงไหนตัวไหนเป้าไหน ต่อเต่ากลางเหรอโอ้โหกะจะร้อยรูคนอื่นเขาเลยเหรอ
เฮ้ยอย่าซ้ำดูนะเว้ย
ได้4 นาฬิกาเกือบ 3 นาฬิกาครับ
นี่ท่าน นี่พี่เนี่ยซื้อมาให้เท่าไหร่นะ
แดง
350เอง
ดีด้วยวะ
ไปไหนวะน่ะ
ลูกชายเขายิงได้
เอว
สี่ท่า
เอวขวาหมดแล้ว
ขวา
โอเคครับ
ระยะประมาณ15 เมตรนะครับไม่แน่ใจผมไม่ได้วัด เมื่อกี้ลองด้วยมือซ้ายลองด้วยมือขวาครับ เดี๋ยวปลดก่อนเพราะว่าเดี๋ยวลูกต่อไปมันเข้าก็จะยิงแค่นัดเดียวตัวนี้ไม่ได้ save แม็กนะครับปลดแม็กแล้วก็ยิงได้นะครับถ้าเป็นบางรุ่นเนี่ย save แม็กดึงแม็กออก อันนี้แม็กไม่มีนะครับก็ปืนไม่ได้ save แม็กครับ แล้วก็กลับ ไปแล้วนะครับอุ้ยเดี๋ยวนะครับ ก็มีปลอกเก่าอยู่นะครับ ก็ตะกี้ลืมนะครับว่าดึงไม่เต็มที่แล้วปลอกเก่าก็ยังออกไม่เต็มที่แล้วปล่อยนะครับก็ไม่ได้เกิดปัญหาอะไรเป็นเรื่องปกตินะครับว่าเราไม่ทันระวังนะครับเอาใหม่ นะครับ โอเคครับ เสียบเข้าไปครับ โอเคเดี๋ยวจะลองยิงมือเดียวนะครับซ้ายหนึ่งครั้งขวาหนึ่งครั้งนะครับ อาจจะยิงช้านิดหนึ่งเพราะว่าปืนมันยังใหม่อยู่ หารูไม่เจอเดี๋ยวค่อยไปดูครับแล้วก็กลับมายิงด้วยมือขวา โอ้มันลอยครับได้ครับเป็นดูรอย ไปหัวกระสุนนะครับพยายามแต่กล้องมันมัวๆหน่อยวันนี้นะครับเนี่ยมันจะเป็นรอยยุบๆไปนะครับอันนั้นกระสุนที่ยังไม่ยิงนะครับ ครับ ก็ไม่กินนะครับเอาใหม่ตอนนี้ก็เป็น มือขวามั่งตอนนี้มือซ้าย รูครับแล้วตัวนี้ ก็อยู่บริเวณเนี้ยแต่ผมก็ยังไม่เชื่อว่าออกขวานะผมว่าผมยิงเองมากกว่านะครับประมาณนี้ ลมเต็มเลย โอ้โห ครับ
เอ๊ะก็เฮียเลยพี่ น่าจะมาถึงหน้า
โอเค เอา ใจใหญ่จะยิงขวดเล็ก โอเคไปแล้วครับ
เฮ้ยไม่ได้อย่างนี้นอนหลับ ยังไม่โดนนี่นอนไม่หลับเลยพี่นะ
ใช่หมดพอดี
เครียด 1911 A1 GI เสียงโอ้เข้าเลยครับ
ซ้ำรอยเดิม
อันนี้ต้องถ้ายิงอย่างนี้เขากลับบ้านเลยนะเขาจะมียิงซ้ำเดี๋ยวไปที่อื่น โอ้จริงอะนะ ทำไปได้ยังไงอะมาดูดิ จริงหรือเปล่าน่ะ
ซ้ำรอยเดิมอ่ะ
ทำได้ขนาดนี้แล้วเหรอ บ้า
ซ้ำรอยเดิมเห็นไหม
โอ้ไม่ธรรมดาเนี่ย โอ้จริงด้วย รูเดิมซ้อนรู นี่เตรียมไปแข่งได้แล้วเนาะ
เดี๋ยวมาดูว่าจะโดนขวดไหม
สามขวดนะ นะครับ เอาแล้วครับ รูปหล่อเรา เดี๋ยวผมถ่ายใกล้ๆเลยครับ
ไม่โดน
โดนดิ
โดนหินเปล่าโดนหินไปโดนแล้วกระเด็นเปล่า
โดนดิน โดนดินเหรอ โอ้ยกระเด้งเลยอ่ะ นี่ โอ้โห มมครับ
ขวดน้ำอ่ะ
ครับคนไทยชอบเรียกเขตมมครับ ขดไกลเลยไหมพี่ขดไกลเลยดีกว่า จริง กดเซฟ แล้วไปเข้ากลางอย่าไปติดกันอยู่นั่นน่ะรูเดิมอ่ะไป กลางเอ็กใช่ไหม
ด้านหลังผมมีพวกนะ
ครับ เขาแซวก่อนเนี่ยเขาแซวก็เลยยิงไม่เข้า
เอาใหม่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 
เอาเนี่ย กระเป๋า ใช้พวกดีกว่าใช่ไหม ใช้ลูกปืนมันแพง
ไหน ดู
มันถึงไหมหรือมันเลย
เลยครับเลย
มันจะเข้าเป้าเปล่า
โอ้โหสวยมาก
อีกลูกหนึ่งนะครับ
โอ้โหวิ่งเลยอ่ะ โอเคครับ
มีขวดนะครับผม
โอ้ยหมุนเลยเว้ยไม่ธรรมดา
เกรงใจหน่อยเกรงใจหน่อย
อันนี้นะครับ
เราเจ้าของปืนยิงไม่โดนเลยว่ะ
เอาพวก
เดี๋ยวรางวัลที่หนึ่งแจกทั่วดูข้างหน่อยดูข้างหน่อย อุ้ยกระจุยผมว่าหัวกระสุนไปที่ขวดเล็ก ตามไปดูตามไปดู โอเค
ได้เลยแม่น
โอเคโอเค
เสมอ
แรงเลยนะ
ใส่เลยครับเจอหน้าใส่เลยครับไม่ต้องเลงครับ เปลี่ยนมือครับเป็นมือขวาครับ ไม่ต้องเล็งเลยครับไม่ต้องเล็งนะครับ เฮ้ยเราก็เอาคืนมาได้ด้วยชื่อเสียงเนาะโอเคครับ เข้ามาใกล้นิดนึงออกอีกนิดนึง ศูนย์หน้าศูนย์หลังให้ลงพอดี
ใช่ครับ
ต้องจับเวลา
เรียกเก่งดูว่า 11 มม.ขนาด 30 เมตรนะครับว่าจะโดนไหมนะครับ
เป็นยังไงได้ครับได้ครับ
ว่ามันจะ
ทดสอบ
ลูกจะไปถึงไหม ครับ
เขตไอแลนด์นะครับยิง30 เมตร
กล้อง5 นิ้ว
ครับ
งั้นเราลากเป้าไปดู
โอ้
เอายัง
ไม่โดนนะ ผมไปไหนวะ เป้าสะอาดครับ ตายแล้วของผมเป้าสะอาดครับโอ้โห
ดูนี่ดูนี่ดูนี่
ร้อย
อุ้ยช้อนด้วยอ่ะ
ตอนนี้ไหนอ่ะโอ้โหเดี๋ยวตอนกิน
สอนดิ
ช้อน
ตอนดูเดียวเนี่ยแนบดูได้ถ้าตอนเราดูงี้
ไปเลยไปเลย
ไปใน5 วินาที
สองมือด้วยนะจะบอกให้
เร่งให้ผมยิงอ่ะผมก็ยิงเร็วเนี่ย
ดี ดี
เดินเปล่าไม่รู้ผมอ่ะ โอ้ยทำไม
ทำไมพี่มอนเหลือเยอะอย่างพี่เอามอนเก็บมาจากไหน
เดี๋ยวนะทีนี้ซับไปกี่รอบอ่ะ5นี่2 รอบนี่ก็ 5
2 2 2 6 6อันนี้อีก
เดี๋ยวนะเอา
เฮ้ย3 เมตรเลยเหรอ
3 เมตร
ตรงนี้ต้องยิงใกล้หน่อย10 เมตร15 เมตร
เอาแบบสถานการณ์จริง
โอ้มันไกลมาก
เดี๋ยวผมยิง3 เมตรแต่ให้เขายิงเมตรหนึ่งผมยิงแค่2ผมนับรวมกัน
โดนไหมพี่
ไม่รู้ครับ
น่าจะโดนอยู่นะ
ตอนเนี้ยคือมันเริ่มมืดแล้วมันสายตาเริ่มไปแล้ว
ถ้าจะโดนเลยเอ็กไปปัก โดน
ประมาณนั้นนัดหนึ่ง ตบแม็กเข้าไป ตบแม็กกดมันหนักกดท้องสไลด์โอเคเล็งสุภาพสตรีไม่ต้องรีบนะให้เขาหน่อยให้เขาหน่อย เดี๋ยวจะบอกว่านัดที่เข้าเป็นนัดของสุภาพสตรีพี่เหมาละเครื่อง จะได้ยังไงเย็นเหนียวไกลไม่ต้องไปลุ้นเหนียวให้มันลั่นโดยอัตโนมัติ
ค่อยลาก
ใกล้ไปนิดนึงนิดนึง ยกสูงขึ้นหน่อยนึง ใกล้ไป ลงดินพี่
ลงดี
ปากอีก อย่างนี้โดนไหม
อันนี้เต็มเต็ม
ย้อนเวลามายิง11
ไม่โดน
ห่างเนาะ
โดนป่ะ
เฮ้ยเข้าว่ะพี่มอสเต็มๆเลย แบบนี้เต็มเลยค้างสไลด์ไปอย่างนั้นน่ะ